กึ่งรถที่ลุยได้นะครับ ออกแบบมาสำหรับลุยได้ทุรกันดารบ้างนิดหน่อย หลายท่านจะสงสัยว่าเอ๊ะไมล์แท้ไหมนะครับถ้าไมล์ไม่แท้คงไม่ได้มาโฆษณาให้ฟังครับว่ามันไมล์น้อยยังไง เพราะฉะนั้นเองคันนี้ไมล์แท้แน่นอน เพราะฉะนั้นเองส่วนใหญ่ถ้าเปื้อนถ้าโทรมมาหรือใส่ของใส่กระเป๋าลากไปลากมา ก็จะมีรอยก็จะมีตำหนิแต่คันนี้สวยมากน็อตทุกตัวนะครับกลอนฝาท้ายหรือฝากระโปรงท้ายด้านหลัง ก็ไม่เคยขยับไม่เคยทำสีเช่นกัน ถึงบอกว่ารถคันนี้สวยท้าประกวดได้เลย สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมมีรถเข้าใหม่ที่สภาพสวยโดนใจมากๆนะครับ เป็น SUV สมรรถนะสูงนะครับ เป็น Toyota Harrier Gen 1 เป็นรุ่นท็อปสุดนะครับ เครื่องยนต์ 3,000 cc V6 220 แรงม้า ต้องบอกเลยครับว่าคันนี้นอกจากสมรรถนะสูงแล้วราคานี่เร้าใจมาก สภาพสวยท้าประกวดบอกอย่างนี้เลยก็ได้ท่านลองคิดดูนะครับ รถปี 1998 ตอนนี้ก็ปี 23 รถ 25 ปี รถ 25 ปีนะครับ สีไม่เคยทำน็อตฝากระโปรงไม่เคยขยับ ลองคิดดูนะครับ สภาพจะสวยแค่ไหน ถึงบอกว่าคันนี้ถ้าหาอยู่นะ สมรรถนะดี ราคาโดนใจแน่นอน ถูกมากกว่าแหมจะบอกไง ถูกอีโคคาร์มือสองก็ว่าได้นะครับ ถ้าหารถรุ่นนี้อยู่นะครับ รถที่ กึ่งรถเก๋งกึ่งรถที่ลุยได้นะครับ ออกแบบมาสำหรับ ลุยได้ ทุรกันดารบ้างนิดหน่อย แต่เหมาะสำหรับที่จะใช้ on-road มากกว่า เหมือนกับ Honda CRV นะครับ ออกมาพร้อมๆกันเลยนะครับ CRV ก็ออกมา gen แรกปี 1996 นะครับ เพราะฉะนั้นเองรุ่นนี้เปิดตัวมาตอนนั้นปี 1997 นะครับ เพราะฉะนั้นเองรถตอนนั้นรุ่นนี้นะครับ รถสไตล์แบบนี้เพิ่งเข้ามาในตลาด ได้รับความนิยมเป็นอย่างสูง ตัวนี้คือเป็นตัวท็อปสุด เดี๋ยวผมจะพาดูห้องเครื่อง เดี๋ยวจะเปิดฝากระโปรงให้ดูนะครับ ตัวนี้เป็นตัว รุ่นท็อปสุดนะครับ เลขไมล์ก็ถือว่าน้อยมากๆด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะ ดูขุมพลังก่อนนะครับ เครื่องยนต์ V6 นะครับ 1MZFE นะครับ รุ่นนี้อยู่ใน Alphard V6 อยู่ในLexus ES 300 นะครับ 300 รหัส 300 นี่นะฮะ เหมือนคันนี้เขาเรียก RX 300 ก็คือรหัส CC ของเครื่องยนต์นั่นเองนะครับ 3,000 cc 220 แรงม้านะครับ จะอยู่ในทั้ง Lexus ทั้งอยู่ในHarrier นะครับ เนี่ยนะครับ จะเห็นว่าเครื่องยนต์สะอาดเรียบร้อยมาก นะครับ น็อตฝากระโปรงนะน้องออยดูน็อตฝากระโปรงไม่เคยขยับเลยคิดดูนะครับท่านผู้ชมครับ รถ 25 ปี ฝากระโปรงไม่เคยขัน แผ่นกันความร้อนนะครับยังไม่มีตำหนิไม่มีขาดเลยนะครับโลโก้โตโยต้าสติกเกอร์ นะครับจากญี่ปุ่นภาษาญี่ปุ่นรถคันนี้นำเข้าทั้งคัน นะครับนำเข้าทั้งคัน แล้วก็ถือว่าเป็นรถที่ประสบความสำเร็จในตลาดมากเป็น Gen 1นะครับ Gen 1มีเครื่องยนต์ 2002 นะครับที่อยู่ใน Camry ในตอนนั้นแล้วก็เครื่องยนต์ 2004 ด้วยรหัส 2 AZ FE 157 แรงม้าด้วยแต่ตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดแรงสนุกเร้าใจนะฮะแม็กยังเป็นแม็กติดรถอยู่นะครับ แม็กติดรถจากโรงงานมาสีเป็น two-tone นะสีน้ำตาลและสีน้ำตาลเทานะครับมาดูภายในน้องออย จะเห็นว่าแผงประตูนะครับ แผงประตูถ้ารถใช้เยอะๆนะแผงประตูพวกนี้ จับเยอะๆลายก็จะหายไปนะครับยิ่งบางท่านเองเนี่ยมือมันจับเป็นเชฟเป็นกุ๊กอะไรพวกนี้นะฮะมันก็จะทำให้ตัวนี้หรือทาแป้งเยอะๆนะบางทีนะผู้หญิงทาแป้งเยอะมาจับมันก็จะทำให้กัดสีพวกนี้ได้นะครับพวงมาลัยอีกจุดหนึ่งที่อยากให้ดูนะครับทำไมวิ่งเยอะพวงมาลัยที่เป็นลายนะฮะแม้แต่พวกด้ายที่เย็บ นะครับ ตรงแอร์แบ็กถ้ากดแต่บ่อยๆนะครับก็จะเงาแต่ตัวนี้พวงมาลัยหัวเกียร์พวงมาลัยนะครับปุ่มแต่ยังสวยหัวเกียร์ก็เหมือนกันนะหัวเกียร์เป็นจุดหนึ่งที่สังเกตง่ายๆถ้าไม่เยอะหัวเกียร์นะครับก็จะ เงาแล้วก็มีด้ายขาด นะครับถึงจะหุ้มใหม่สีก็ไม่เหมือนกันและความเรียบร้อยของงาน ก็จะไม่สวยนะครับเลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 169,409 กิโลเมตรนะครับหลายท่านจะสงสัยว่าเอ๊ะไมล์แท้ไหมนะครับถ้าไมล์ไม่แท้คงไม่ได้มาโฆษณาให้ฟังครับว่ามันไมล์น้อยยังไงเพราะฉะนั้นคันนี้ไมล์แท้แน่นอนเครื่องเสียงยังเป็นเครื่องเสียงติดรถจากโรงงานมามีจอมานะครับสมัยนั้นปี 1998 ก็ถือว่าล้ำยุคล้ำสมัยแล้วนะครับมีจอแต่ยังไม่ใช่จอถอยนะเป็นจอแอร์ดิจิตอลนะครับแล้วก็ฟังก์ชันโหมดช่องลมต่างๆเบาะด้านซ้ายไม่มีตำหนิใดๆเลยนะครับสวยมาก นะครับแผงประตูเบาะทุกอย่างคอนโซลหน้าสวยมากที่มีตำหนินะครับเดี๋ยวจะบอกว่าคันนี้รถหลายปีไม่มีตำหนิเหรอให้ดูเบาะที่คนขับครับ ปรากฏว่าเบาะคนขับนะครับ พ่นสีมา บางท่านเนี่ยนะฮะเขารับพ่นสีนะฮะบางร้านเนี่ยพ่นสีให้นะครับแต่พ่นสีมาเวลาไปฟอกมันก็จะแตกอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเองคันนี้เบาะแท้โรงงานมานะครับแต่ว่าถ้าเอาจะเปลี่ยนเบาะให้เปลี่ยนชิ้นหนังแท้นะฮะชิ้นนั่งทั้งหมดเลยแล้วก็รวมปีกเบาะคนขับ นะครับถ้าเปลี่ยนมาพูดง่ายๆว่าก็สวยวิ่งเลยคันนี้นะ มาดูด้านหลัง ด้านหลังนี่เบาะ นะครับ ถือว่าสวยนะครับถือสวยเรียบร้อยมาก นะครับตัวพิงเบาะทุกอย่างยังสมบูรณ์เลยนะครับด้านหลังอาจจะมียางยืดมาหน่อยนึงเดี๋ยวตึงให้นะครับเพราะว่าใช้มาตั้ง25 ปีได้สภาพนี้ถือว่าเจ้าของเก่ารักษาดีมากหลังคาซันรูฟนะตอนนี้ให้มาครบเลยนะครับ แผงประตูนะเอาไปดูแผงประตู ใหม่สะอาดมาก นะครับ พามาดูต่อนะฮะ ไฟท้ายนะฮะสวยเรียบร้อยมากมีสปอยเลอร์หลังด้วย นอกจากดูห้องเครื่องห้องโดยสารแล้วอีกจุดหนึ่งนะครับที่เป็นจุดที่สำคัญเลยคือท้ายรถห้องเก็บของท้ายรถ ถ้าลูกค้านะครับใส่ของบรรทุกของและนะครับดูแลรักษารถไม่ดีนั่นท้ายจะเปื้อน นะครับเพราะส่วนใหญ่ถ้าเปื้อนมาพวกนี้ จะฟอกไปให้ออกเพราะไม่เหมือนยางปูพื้นที่สามารถถอดมาล้างได้แต่เป็นพรมฮะ เพราะฉะนั้นเองส่วนใหญ่ถ้าเปื้อนถ้าโทรมมาหรือใส่ของใส่กระเป๋าลากไปลากมาก็จะมีรอยก็จะมีตำหนิแต่คันนี้สวยมากนะครับ นะ ไอ้นี่โฟมเช็ดล้อรถ เช็ดยางรถจะเห็นว่าด้านหลังเนี่ยเรียบร้อยมากแผ่นปิดกั้นส่วนใหญ่พวกนี้ใช้ไปนานๆนะถ้าคนใช้ไม่เป็นนะแม่บ้านดึงหักก็มีนะฮะแต่คันนี้สวยมากนะ ไอเนี่ยทีมงานเขาไม่ได้ฟอกนะเมื่อกี้มันหล่อนมันอยู่อย่างเงี้ยเขาก็คงไม่รู้อะแค่ว่ามันเสียบอยู่ตรงไหนนะผมเพิ่งเสียบเข้าแต่ตัวนี้ถือว่าสวยมากนะครับเพราะเจ้าของรถรักษาดีมากจะเห็นว่าพรมด้านหลังนะครับเบาะด้านหลังนี่สวยมาก นะครับเพราะฉะนั้นเองห้องเครื่องห้องโดยสาร นะครับเบาะนะครับรวมไปถึงที่เก็บของด้านหลังคันนี้ใหม่มากๆนะเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวให้ทีมงานไป ทำความสะอาดเพิ่มเติมน็อตทุกตัวนะครับกรฝาท้ายหรือฝากระโปรงท้ายด้านหลังก็ไม่เคยขยับไม่เคยทำสีเช่นกันถึงบอกว่ารถคันนี้สวยท้าประกวดได้เลยไฟท้ายไม่มีตำหนิใดๆเพราะเจ้าของรักษาดีมากนะครับอย่างทุกอย่างดีนะฮะทุกอย่างดีมากเปิดให้ดูด้านนี้ ด้านนี้จะเห็นว่าใหม่มากทั้งเบาะแถวหลังแล้วก็เบาะแถวหน้า นะครับ เดี๋ยวปี 2010 ปี 1998 นะโอเคเป็นเจนแรกนะครับมีสปอยเลอร์หลังมีสเกิร์ตหน้านะครับที่ทำตกแต่งมามีอีกจุดหนึ่งนะครับที่เป็นตำหนิที่จะต้องทำให้นอกจากเบาะคนขับแล้วคือกระจกหน้าครับ กระจกหน้าเป็นรอยแตกนะเปลี่ยนให้นะครับ แพงเอาการเหมือนกันนะถ้าจำไม่ผิดกระจกหน้าอยู่ 5,500 นี่สั่งที่ UD กระจกนะครับถ้าสั่งในศูนย์น่าจะมีเป็น น่าจะมี10,000 20,000นะครับเหมือนรถจี๊ปคันหนึ่งที่เปลี่ยนกระจก 79,000นะครับเพราะฉะนั้นเองรถที่นำเข้าอย่างเงี้ยถ้าเราไม่รู้จักแหล่งไม่รู้จักที่ซ่อมไม่รู้จักที่เปลี่ยนก็จะทำให้ค่า service เองแพงแต่บอกเลยว่าอย่างHarrier Toyota Harrier RX 300 คันนี้เครื่องยนต์ V6 นะครับอยู่ในอันพาด รุ่นนี้เซียงกงเยอะแยะเลยนะครับเพราะฉะนั้นเองถ้าซื้อรถไปจะซ่อมจะ service นะครับมาที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์หรือนะครับท่านที่ติดตามอยู่ไม่ได้ซื้อรถกับผมก็ตามแต่อยากได้อะไหล่ยกหูโทรมาหาได้โทรมาคุยได้อะไหล่รุ่นนี้หาที่ไหนยังไงนะครับเพราะเข้าศูนย์อย่างเดียวอาจจะใช้เวลาหน่อยนะฮะหนึ่งต้องสั่งจากต่างประเทศมานะครับหรืออาจจะไม่มีอะไรก็ได้แต่เรามีทางเลือกว่าเป็นอะไหล่เซียงกงอะไหล่ ที่มีขายอยู่ทั่วไปนะฮะอะไหล่มือสองเงี้ยก็จะทำให้เรา save ต้นทุนในการประหยัดได้หรือเอาอะไหล่จากรุ่นอื่นที่มันเป็นบล็อกเดียวกันเครื่องยนต์เดียวกันมาใส่ได้นี่คือวิธีการแก้ไขในการเช็คแก้ปัญหาเวลาไม่มีอะไหล่หรืออะไหล่ไม่ ในศูนย์ไม่มีหรือในอู่ทั่วไปที่ไม่มีนะครับถ้าท่านสนใจนะครับรถ SUV นะครับใช้แทนรถเก๋งก็ได้ใช้ออกพื้นที่ธุรกันดารนะนิดหน่อยก็ได้ บอกเลยว่าคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนในรถสมรรถนะสูงเครื่องยนต์ V6 นะครับ 3,000 cc 220 แรงม้าขับสนุกแน่นอนไม่เคยติดแก๊สนะครับไมล์แท้แค่ 169,000 ที่สำคัญราคาเร้าใจมากครับ 199,000 บาทเท่านั้นถ้าสนใจรถสมรรถนะสูงและสภาพบอกเลยว่าผมเองนี่กล้ารับประกันว่าคันนี้สวยท้าประกวดได้เลยและจะเก็บงานให้2อย่างคือเบาะแล้วก็กระจกหน้า รับคันนี้ไปคือ ขับเที่ยวอย่างเดียวเลยสนใจโทรมาได้เลยครับ 084-777-6699 นะครับ 084-777-6699 นะครับโทรมาคุยทุกวันมาดูตัวจริงมาลองขับได้ก่อนหรืออยู่ต่างจังหวัดเราสามารถส่งรถให้ท่านถึงที่บ้านได้เลยนะครับถ้าสนใจโทรมาหาได้ทุกวันนะครับวันนี้ต้องขอบพระคุณที่ติดตามสวัสดีครับ